วันนี้จะมาอธิบายเรื่องสูตรนะครับผมสูตรงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ ก็คืองวดที่แล้วหวยถ้าหวยงวดงวดที่แล้วคือมันออก เลขท้ายเจ็ดงวดต่อไปก็จะมีเก้า ถูกไหมครับ เจ็ดแล้วก็จะเป็นเก้า เจ็ดแล้วก็จะเป็นเก้า ดูไงครับก็ดูดูงี้นะครับผมมันเคยออก ห้าเจ็ด แล้วงวดต่อไปมันออกห้าเก้า ก็จะมีเก้า อันนี้ออก เก้าเจ็ด ต่อไปก็จะมีเก้าก็มาสามเก้า อันนี้ออกหนึ่งเจ็ด ต่อไปก็น่าจะมีเก้าหลักหน่วยนะครับ แต่ที่ทำยังไงรู้ได้ไงว่าผมถึงได้หนึ่งเก้าก็อย่างนี้ครับผม ก็คือข้างหน้ามันมีห้าห้าเก้า อันนี้สามเก้า อันนี้หนึ่งเก้าก็คือ ห้าเก้ามาแล้ว สามเก้าก็มาแล้วต่อไปอะไรล่ะ อะไรจะมาครับก็นี่ไงครับตัวนี้ นี่ครับสูตรผม คิดง่ายๆ สูตรกะโหลกกะลาของเฮียนันนะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่เป็นไรครับผมอันนี้แค่อธิบายสูตรเฉยๆให้ดูเป็นแนวทางนะครับผมเล่นด้วยความระมัดระวังครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมฝากกดติดตามด้วยกดหัวใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ